การที่นายภูมิธรรม และคณะ จะไปเจรจาที่ประเทศมาเลเซีย ผมก็มีประเด็นสำคัญที่ ต้อง กระตุก ความรู้สึกของ พี่น้องชาวไทยนะครับ ข้อแรกคือมันมีจดหมาย จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของมาเลเซียออกมาได้ยังไง ว่าให้มีการหยุดยิง แถมนายอันวาอิบราฮิมก็ยังออกมา แถลงเพื่อให้ มีการหยุดยิง นายอันวาอิบราฮิมเนี่ย ประชาชนในประเทศมาเลเซียเนี่ยกว่า 20,000 กว่าคนออกมาประท้วงเพื่อขับไล่นายอันวา ข้อแรก ข้อที่สองนายอันวานั้นตั้งนายทักษิณชินวัตรเป็นประธานที่ปรึกษาอาเซียน นี้ มันคือสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลเลย นะครับ การที่ไปกดดัน คือการที่นายฮุนมาเนตโทรหาทรัมป์และไปกดดันเพื่อใช้มาตรการทางภาษี ออกมาเป็นเล่ห์เพทุบายเพื่อจะให้ไทยกับเขมรเจรจากัน แล้วการเจรจาครั้งนี้ มีอะไรที่ไม่น่าไว้วางใจด้วยประการทั้งปวง ฮุนเซนจากที่ทักษิณเป็นที่ปรึกษามา 30 ปี ตอนนี้ เละเทะฮุนเซนยิงประเทศไทย ทักษิณเป็นประธานที่ปรึกษาอันวาอิบราฮิม เมื่อตอนนั้นปัจจุบันนี้ ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หนักกว่าเดิม ผู้ก่อการ ที่เป็นโจรชั่ว มันฆ่าคนไทย แล้วมันก็ข้ามไปหลบหนีฝั่งมาเลเซีย ฝั่งมาเลเซียก็ไม่ได้ทำอะไร จริงๆ การที่มาเลเซียจะแสดงความจริงใจว่าเฮ้ยรอบนี้ เดี๋ยวจะช่วยนะ มึงช่วยไปดูแล โจรที่มันหลบอยู่ประเทศมึงซะก่อน ดังนั้นฝากประชาชนทุกคนจับตา การทำงานครั้งนี้นะครับ อย่าให้ประชาชน และทหาร 14 ศพเสียชีวิตฟรีๆ ผู้คนบาดเจ็บอพยพ สูญเสีย ทุกอย่าง แต่ กลับมีเงื่อนงำกันยุบงิบงุบงิบงุบงิบกันอยู่สองตระกูล ไม่จำเป็นต้องรัฐประหารหรอกครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ทหาร ไม่จำเป็นต้องใช้กำลัง แต่เราอย่าให้มันทำสิ่งที่มันต้องการจะทำให้ทำได้ หรือทำให้ได้ง่าย หรือไม่ให้มันทำเลย